I'm the boss of the boss cause I sign the checks. Got the new Balenciagas, then I step on next. Get you a girl that can do both. Set up the meaning, the sex on the table. Able to get the job done. Just set be while I hold my son. Got booty this on Houston.
สวัสดีครับ ชื่อเป้นะครับ
ภูเขานะครับ
ใจใจภควดีเดชเปลืองนะ
ต้องนะครับรณยศทองดีครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
เปลี่ยนลุคของตัวเอง
มาเปลี่ยนสไตล์
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
Little ratchet, just for now.
สวัสดีครับ Mcky นะครับเป็น hair designer นะครับจากร้าน MMC นะครับผมร้านเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของการออกแบบนะครับทรงผมเพื่อให้เข้ากับบุคลิกนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขาเรียกว่าให้เข้ากับโหงวเฮ้งแต่ละบุคคลด้วยกันนะครับ คนแรกที่เราจะพูดถึงนะครับคือคุณเป้ สำหรับคุณเป้นะครับผมเนี่ยค่อนข้างเป็นผมเส้นใหญ่ หนาหยิกฟู และที่สำคัญเนี่ย คนเอ่อเราเป็นช่างผมเราจะทราบกันอยู่แล้วว่าผมที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะเรียกว่า old hair แน่นอนแหละปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเคยผ่านการย้อมสีผมปิดผมขาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเป้เนี่ยเขาค่อนข้างเป็นคนที่ แพ้ง่าย นะครับผมกับ Product เกือบทุก Product เลยเพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยเรายิ่งต้องทำการบ้านให้หนักว่าเราจะมีวิธีการ protect ลูกค้ายังไงเนี่ยให้เขาเนี่ยไม่เกิดอาการแพ้หรืออาการระคายเคืองเนี่ยกับสภาพเส้นผมและหนังศีรษะของเขาคุณเป้นะครับเขาได้รับบทบาทเป็น ลิซ่านะครับผมตามที่เขาอยากจะเป็นนะครับลิซ่า BLACKPINK เนี่ยถ้าคุณดูใน เอ็ม วี เนี่ย How You Like That อันล่าสุดเนี่ยเขาจะมีสีผมไม่ว่าจะเป็นมีสีแดงหรือสีชมพูอย่างเงี้ยครับผมเราจึงมีการ change เขา นะครับโดยขั้นแรกเนี่ยเรามีการเจาะเป็นไฮไลท์รอบหัวก่อน นะครับหลายคนถามว่าทำไมไม่ลงฟอกทีเดียวเลยนะครับการที่เราลงฟอกทีเดียวเลยเนี่ยเหมือนที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้แล้วว่าลูกค้าเขาค่อนข้างมีปัญหาหนังศีรษะของเขาบอบบางแพ้ง่ายนะครับการลงฟอกไปทีเดียวรอบหัวปุ๊บเนี่ยการขึ้นระดับสีสำหรับคนที่เคยย้อมสีผมดำมาเนี่ยครับผมมันก็ค่อนข้างลำบากนะครับเราจึงมีวิธีการแก้คือการทำคล้ายๆเป็น multicolor ลงเป็นไฮไลท์ไปก่อนนะครับโดยใช้หมวกไฮไลท์ครอบแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้เป็นวิธีการฟอกทั้งหัวอีกหนึ่งรอบนะครับเปอร์ออกไซด์เนี่ยจะมีตั้งแต่หกแล้วก็ลดลงมาเหลือสามนะครับผมก็แล้วเราก็ยังมีตัวช่วยดีๆด้วยครับเช่นตัว Plex นะครับตัวนี้เนี่ยจะไปเชื่อมต่อพันธะผมแล้วก็ทำให้ผมของลูกค้าเนี่ยแข็งแรงในระหว่างทำ นะครับสีที่ได้ออกมาค่อนข้างตรงใจมากเลยครับผมรอบโดยรอบศีรษะเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็มันจะมีโซนด้านหน้าของคุณเป้เนี่ยที่เขาใช้การดีไซน์ให้เป็นสีพีชนะครับเมื่อเราทำเป็นผมม้าลงมาแล้วก็ แสงมันสะท้อนกันแล้วเนี่ยทำให้ผมผู้ชายที่มีความแดงเนี่ยดูไม่น่าเบื่ออีกด้วยครับผม
In the phantom with the gang, don't need the
คนต่อไปนะครับก็คือภูเขานะครับ คุณภูเขาเนี่ยครับมีความที่ผมค่อนข้างเป็นผมเส้นเล็กนะครับ แล้วก็บางมากนะครับ ที่สำคัญเนี่ยพี่ภูเขาเป็นผู้ชายที่ผิวสีแทน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์ให้ขึ้นระดับผมโดยด้วยความที่เขาได้รับบทบาทเป็นเจนนี่ BLACKPINK เนี่ยนะครับผมคือเจนนี่เขาค่อนข้างมีผิวที่ใสใช่ไหมแต่พอเราจับมาเป็นผู้ชายเนี่ยความยากคือการดีไซน์ทำยังไงเนี่ยให้ มีความคล้ายคลึงที่สุดหรือ inspiration ได้ดีที่สุด เราจึงมีการเนี่ยฟอกของผมของภูเขาเนี่ยครับทั้งศีรษะนะครับ โดยใช้เปอร์ออกไซด์เนี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ บวกกับเพล็กตัวเดิมเลยครับ ตัวชูโรงที่ทำให้ผมลูกค้าเราไม่เสียนะครับ เชื่อไหมครับเพื่อนๆ เราฟอกขึ้นระดับเนี่ยเพียงแค่หนึ่งรอบเท่านั้นเองนะครับหนึ่งรอบทำให้ผมเขาเนี่ยขึ้นสูงสุดไปถึงระดับ สิบ หรือถึงระดับ สิบเอ็ด นะครับ และหลังจากนั้นเราใช้วิธีการการลงสี ombre เข้าไปนะครับ เป็นการไล่เฉดผมเนี่ยตั้งแต่โคนผมช่วงด้านหน้าเนี่ยให้ไปเชื่อมกับความที่เป็นบลอนด์สว่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไม่ได้มีการ makeup หรือใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยความรู้สึกมันจะเหมือนผมเนี่ยเพิ่งเกิดมาใหม่นะครับน่าจะไม่โลน แล้วจะทำให้ผู้ชายผิวแทนเนี่ยดูหล่อมากยิ่งขึ้นด้วยครับ สำหรับพี่ต้องนะครับได้รับบทบาทเป็นจีซูนะครับหนึ่งในสมาชิกของวง BLACKPINK เช่นเดียวกันนะครับ คนนี้เนี่ยคือพี่ต้องเนี่ยค่อนข้างที่จะ Mcky ว่าค่อนข้างมีปัญหาหนัก สาเหตุหนึ่งคือพี่เขาเป็นคน เอ่อผมเนี่ยร่วงง่ายมาก นะครับจึงทำให้เขาเนี่ยไม่ทำสีมาเกือบสิบปี แล้วเขาก็อยู่ในระหว่างการ การที่รักษาสภาพหนังศีรษะ เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ยในการวิเคราะห์เส้นผมก่อนทำอะครับผมต้องมีความละเอียดมากๆนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยพี่เขามีเส้นผมที่ค่อนข้างบาง เล็ก ฟู รู้สึกว่ามันแบบ overall เลยนะ ในเรื่องของปัญหาอย่างเงี้ย เราก็จึงต้องเลือกเป็นวิธีการเนี่ยในการดูแลเขาโดยการที่ ทำเป็นไฮไลท์โดยใช้หมวกเหมือนเดิมนะครับ หมวกไฮไลท์แล้วก็ทำเป็นไฮไลท์ทั้งหัวเลย นะครับ ดึงทั่วทั้งศีรษะ นะครับผม bleaching powder ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ล้างออกนะครับ ส่วนการลงสีเนี่ยนะครับ การลงสีของพี่ต้องเองเนี่ยเราเลือกใช้เนี่ยเป็น dark gray แล้วก็เป็น dark blonde นะครับ ลงเป็นในลักษณะของตัวข้างบนเนี่ยเป็น circle นะครับ แล้วก็อีกสองชั้นเนี่ยเป็นตัว U สลับกัน นะครับ โดย dark gray อยู่ข้างบน แล้วก็ตรงตัว U ด้านตรงกลางเนี่ยเราจะลงเป็นบลอนด์เข้ม เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิด texture ค่อนข้างหลากหลายในหัวคนคนเดียว
Throw your hands up, throw them bands up, and don't ask what's in the cup.
สำหรับสภาพผมพี่ใจนะครับที่เขาได้รับบทเป็นโรเซ่เนี่ยครับทุกคนเห็นอยู่แล้วนะใช่ไหมครับว่าโรเซ่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีผมเนี่ยสีค่อนข้างบลอนด์นะครับสว่างมากนะครับเราจึงมีการฟอกสีผมพี่ใจเนี่ยทั้งหมดสองรอบด้วยกันนะครับโดยใช้เปอร์ออกไซด์ที่ต่างกันนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีการลงสีโดยเลือกเป็นตัว ม่วงพาสเทลเหมือนในแบบเลยครับผม แต่ว่ามีความต่างตรงที่ว่าม่วงพาสเทลที่เราทำเนี่ยเราลงเนี่ยโดยการใช้เทคนิคของเราเนี่ยสลับกับสีที่มันเป็นออกโทนเทาหน่อยๆนะครับก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยมันมีมิติออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่คงคอนเซปต์ไว้และที่สำคัญนะครับเรายังเพิ่มลูกเล่นให้กับพี่เขาเนี่ยโดยการทำรอยแสกตรงกลางเนี่ยครับผมเป็นอีกสีหนึ่งเป็นออกฟ้านะครับฟ้าพาสเทลใสๆเลยอย่างเงี้ยครับเมื่อเวลาเขาเปลี่ยนทรงผมเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะทำให้เห็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่จะทำให้เกิดแนวแฟชั่นของเขาเองด้วยนะครับผม
ออกมารอดไหมรอดเห็นไหมไม่คิดว่าเอ่อเกิดมาชีวิตนี้จะทำผมสีได้แรงขนาดนี้นี่คือครั้งแรกและคงจะเป็นครั้งเดียวที่คิดจะตัดสินใจทำ
ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ทำสีผมเลย แล้วก็พอได้มาเปลี่ยนแปลงสีผมตรงเนี้ยก็รู้สึกว่า happy รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมากหลายๆคนทัก ว่าลุคดูเปลี่ยนไปจากคนธรรมดาปกติที่ผมแบนๆผมลีบแล้วก็สีผมคือสีดำเลย ไม่เคยทำสีมาสักพักใหญ่แล้วเหมือนกัน มีความรู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้
ถูกใจมากครับ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนสีผมมาประมาณ หก ปีแล้ว ผลตอบรับออกมาดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินไปไหนหรือเพื่อนๆ ก็จะมองว่า เฮ้ยสีนี้เหมาะกับเรานะ
Sign the checks, got the new Balenciagas, then I step on
นอกจากเขาจะดูแลสีผมให้เราแล้ว เขายังดูแลเกี่ยวกับผิวพรรณและเรื่องใบหน้าให้เราด้วย
มีการทำ meso fat มีการทำทรีทเมนต์
ทำให้เราดูดีขึ้น
I will never go to jail when I spit these bars, cause I'm a real G, I'ma take that charge. Only real charge that I know is black cards. Money long up to Mars. Fridays, I'm pulling out. Little ratchet, just for now.
อยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ที่ได้ให้พวกผมได้มาทำสีผม แล้วก็มาดูแลผิวพรรณของตัวเอง ในการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะครับ
สำหรับใครนะครับที่เอ่อสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับโครงการ Change for Dream นะคะก็ติดต่อผ่านทาง Facebook ข้างล่างนี้ได้เลย
ฝากโครงการดีๆ กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
Ground with it, ground with it. Hands up, ladies, throw your hands up.